สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความจำเริญจงประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่เคารพรักทุกท่าน นะครับสำหรับ ในช่วงนี้ นะครับเพื่อให้ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่ผมได้นำเอาประเด็นต่างๆนะครับที่ในส่วนขอย้ำนะฮะว่าในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะกีดะห์เนี่ย แต่ว่าเป็นมันฮัจ ของบรรดาซะลัฟซอละห์ ของบรรดาบรรพชนของเรานะครับของ บรรดาผู้ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้ ให้การประกันว่าเป็นนะครับกลุ่มชนที่มีความ ถูกต้องอยู่ในแนวทางมากที่สุดนะครับซึ่งครั้งที่แล้วนั้นผมก็ได้ชี้ไปได้3ประเด็นด้วยกันประเด็นที่1ก็คือ1นะครับ เขาเรียกว่าจะต้องไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยตกอยู่ใน เขาเรียกว่า ความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความริยะ นะครับประเด็นอะไรก็แล้วแต่ที่ เราหลีกเลี่ยงได้ เราต้องคำนวณก่อนว่าเราจะต้องประมาณก่อนว่าสิ่งที่เราจะพูดสิ่งที่เราจะแสดงออกไปเนี่ยถ้ามันก่อให้เกิดการริยะแล้วมันจะมีผลกับเราเราก็สมควรที่จะนิ่งเงียบซะสมควรที่จะแก้ตัวไปซะซึ่งอันนี้นั้นแม้กระทั่ง ในวิชากบอนะครับใน วิชาที่ประมวลที่ว่าด้วยเรื่องของการพิพากษาการตัดสินเนี่ย มันก็จะมีการบันทึกความหรือว่ามีการแจ้งความนะครับมีการฟ้องร้องกันในลักษณะหนึ่งที่เรียกว่าดะวาดัฟอุตตุฮัมนะครับดะวาดัฟอุตตุฮัมนะครับก็คือเป็นการฟ้องเพื่อที่จะ ไม่ได้ฟ้องหาคู่กรณีนะครับแต่ว่าเป็นการ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะหมายถึงการแจ้งความนะครับเพื่อลงบันทึก ว่า ตัวเองนั้นได้ อยู่ในลักษณะแบบนี้หรือว่าทำไปในลักษณะเช่นนี้เพื่อเป็นหลักฐานในอนาคตข้างหน้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเหตุการณ์ที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการ เขาเรียกว่ามีคู่กรณีได้นะครับเช่นท่านพี่น้องอาจจะติดตามข่าวก็อาจจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้นะครับใครที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะมีกรณีกันหรือว่ามีความเข้าใจอาจจะมีรถในกรณีของรถขับรถไปตามท้องถนนแล้วเกิดเฉี่ยวชนกันแต่คู่กรณีอีกคนนึงเนี่ยไม่ถือสาหาความก็ขับรถไปเลย ในขณะที่เราเนี่ยก็ด้วยความกลัวนะฮะกลัวว่ามันจะเปลี่ยนใจในภายหลังนะมาไปแจ้งความว่าเราเฉี่ยวชนและหลบหนีเราก็เลยไปที่โรงพักซะก่อนนะครับเราก็ไปที่โรงพักแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับเจ้าหน้าที่ว่าวันนี้ได้เกิดเหตุการณ์เฉี่ยวชนกันนะแต่ว่าคู่กรณีของเราเนี่ยเขาไม่ได้ติด เขาเรียกว่าไม่ได้ติดใจเอาความกับเราเขาก็ จากลากันไปด้วยดีแต่วันนี้เราก็ขอมาลงบันทึกไว้ก่อนเผื่ออนาคตข้างหน้ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะไปแจ้งความว่าเราเกิดเหตุการณ์เฉี่ยวชนกันแล้วเราเป็นฝ่ายหลบหนีมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้อันนั้นคือประเด็นที่1อันที่2ก็คือ พอเวลาเราเจอใครประเด็นที่2ก็คือ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องรู้เหตุผล ในการกระทำของเราว่ามันสอดคล้องกับแบบอย่างสอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ท่านซะอีดอิบนุจุบัยรและท่าน ฮุซัยอิบนุอับดุลเราะห์มานเนี่ยได้พึงปฏิบัติต่อกัน และนอกจากนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นคนอื่นเขาทำลงไปเราก็ต้องถามหาเหตุผลของเขาก่อนเอ๊ะทำไมคุณไปทำอย่างนั้นล่ะจะผิดจะถูกอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านพี่น้องแต่ท่านพี่น้องต้องถามเขาก่อนว่าเอ๊ะทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมถึงทำแบบนี้มีเหตุผลอะไรนะครับบางทีท่านพี่น้องอาจจะไปเจอใครก็แล้วแต่หรือใครสักคนหนึ่งเนี่ย ทำในสิ่งที่จะถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่ขอให้ท่านพี่น้องถามหาเหตุผลของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่บางเรื่องบางราวที่ท่านพี่น้องอาจจะตัดสินใจว่าเอ๊ะมันแบบเนี้ยมันทำแบบเนี้ยไม่ถูกนะ มันทำแบบเนี้ยไม่เหมาะสมนะแต่ท่านพี่น้องต้องถามคนที่ลงมือทำกันว่า คุณมีเหตุผลอะไรที่ไปทำแบบนั้นคุณมีความจำเป็นอะไรจะต้องไปทำแบบนั้นนะครับเช่นท่านพี่น้องในปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์ในปัจจุบันของเรานี่เลยที่เป็นข่าวตามหน้าทีวีเนี่ยนะครับทุกเช้าเลย นะมีคนสองคนทะเลาะกันนะครับเรื่องนั้นเรื่องนี้เมื่อสักระยะนานมาแล้วนะครับระยะนานมาแล้ว นะครับมีการนำข่าวนะครับที่บอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ย บ้านอยู่ตรงกันนั่นแหละนะครับอีกคนนึงขับรถออกมาแล้วก็เอาไปชนอีกคนหนึ่งที่ อยู่หน้าบ้านของตัวเองก็คือบ้านอยู่ตรงกันข้ามกันนี่แหละขับรถออกมาแล้วก็ไปชนกันพอไปสืบข่าวสืบไปกันมาก็คือสองคนเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมานานแล้ว นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดก็คืออ้าว ทำไม เขาเรียกอะไรนะทำไมคนนี้ถึงขับรถ จากบ้านตัวเองไปชนเขามันมีเหตุผลอะไรโดยที่เราจะตัดสินทันทีเลยว่าคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่ขับรถไปชนเขาเนี่ยเป็นคนผิดหรือแม้กระทั่งท่านพี่น้องจะจำได้ท่านพี่น้องเคยจำได้ไหมฮะที่มีการขับรถปาดหน้ากันแล้วก็ ไล่ยิงกันนะครับที่ มีคนแก่เอาปืนไปยิงวัยรุ่นอะไรนะครับถ้าพี่น้องจำข่าวได้ เราก็จะตัดสินใจว่าเฮ้ยวัยรุ่นนี่มันทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ นะครับเอาลงจากรถขับรถปาดหน้าเขาแล้วก็ลงจากรถแล้วก็ มาล้อมรถเขาไว้ลุงก็เลยต้องป้องกันตัวโดยคว้าปืนมายิงนะครับท่านพี่น้องจำข่าวได้แต่ปรากฏว่าเมื่อศาลตัดสินศาลท่านไม่ได้ตัดสินเฉพาะสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอหรือว่าอยู่ในกล้องวงจรปิดแค่นั้นนะครับท่านมองย้อนกลับไปว่าอ้าวเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ที่นะครับ อะไรล่ะมีเรื่องมีราวกันตั้งแต่ร้านขายของข้างทางนะครับแล้วก็มีการขับปาดหน้ากันไปกันมาระหว่างทั้งสองคันเนี่ย ซึ่งศาลท่านก็พินิจแล้วว่า ถ้าลุงเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาเรื่องเอาราวก็คือเอาละอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันแต่ถ้าเกิดลุงจากไปด้วยดีก็คือเอาละรู้ว่าเด็กวัยรุ่นมัน ไม่พอใจนะครับแล้วลุงก็พยายามที่จะขับรถให้ไปทางอื่นหรือขับรถทิ้งระยะให้ห่างกันออกไปแต่นี่ปรากฏว่าตลอดระยะทางหลายกิโลเนี่ยขับแซงกันไปแซงกันมาเปิดกระจกด่ากันหรืออะไรในลักษณะแบบเนี้ยสต็อปไฟเข้าหากันนะครับมีการบีบแตรใส่กันนี่ก็จะทำให้เกิดประเด็นจนกระทั่งบานปลายไปจนกระทั่งถึงมีการเอาปืนมายิงกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องเวลาพี่น้องจะตัดสินอย่าตัดสินเฉพาะสิ่งที่ท่านพี่น้องเห็นต่อหน้าย้อนกลับไปดูบริบทตั้งแต่เริ่มนะฮะแล้วก็ทั้งหมดท่านพี่น้องก็จะได้ข้อมูลความจริงว่าคนไหนเป็นฝ่ายผิดและผิดตรงไหนคนไหนเป็นฝ่ายถูกและถูกตรงไหนและความผิดเนี่ยสมควรที่จะได้รับ ผลตอบแทนอย่างไรบ้างนะครับนี่คือ3ประเด็นที่ผมเกริ่นไปแล้ว นะครับกุลตุหะดีซุนฮัดดะซนาฮุชชะบี นะครับท่านฮุซัยก็เล่าต่อไปว่าที่ฉัน มาเป่าอย่างเงี้ยถูกสัตว์กัดแล้วฉันก็มาเป่าเนี่ยเพราะว่าฉันได้ยินหะดีษบทหนึ่งนะครับรายงานโดยท่านชะบี นี่คือประเด็นที่4นะครับท่านพี่น้อง พอเวลาท่านพี่น้องจะอ้างอิงหลักฐานท่านพี่น้องจะอ้างอิงเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮุกกลมเรื่องราวของศาสนาเนี่ยท่านพี่น้องอย่า ไปค้นหาแค่ คำพูดทัศนะของนักวิชาการท่านนั้นท่านนี้ ท่านพี่น้องย้อนกลับไปดูซิว่ามันมีตัวบทหะดีษไหม มันมีอายะห์กุรอานไหมที่มาสนับสนุนเรื่องนี้ มันมีหลักการตรงไหนไหมที่เขาเรียกว่าอดิลละตุลอะห์กามนะครับท่านพี่น้อง พอเวลาท่านพี่น้องเนี่ยจะเรียนอุซูลุลฟิกท่านพี่น้องจะเรียนเรื่องศาสนาเนี่ยท่านพี่น้องต้องเรียนเรื่องอุซูลุลฟิกด้วยฮะ เพราะอุซูลุลฟิกคือวิชาแม่บทที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นกรอบนะครับเป็นวิชาแม่บทที่ตีกรอบเอาไว้เพื่อให้เราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า เดินไปในกรอบนี้แล้วเราก็จะมาถึงแม้ว่าเราจะเรียนฟิกจะมัสอะละห์ไหนก็แล้วแต่จะเป็นประเด็นไหนก็แล้วแต่แล้วเราก็จะอยู่ในกรอบของศาสนาก็คือถ้าเราจะอ้างอิงหลักฐานหนึ่งเราจะต้องเอามาจาก กิตาบก็คืออายะห์กุรอาน แล้วก็ซุนนะห์ก็คือหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันที่3อิจมะ นะครับนี่คืออดิลละตุลอะห์กามทั้ง3เรื่องทั้ง3สิ่งที่นักวิชาการทั้งหมดบอกว่าถ้าเรื่องไหน ประเด็นไหนก็แล้วแต่มีตัวบทจากกุรอานตัวบทจากหะดีษหรือมีอิจมะมาแล้วแล้วก็เรื่องนั้นไม่ต้องไปค้นหาหลักฐานจากตรงอื่นอีกแล้วฮะเพราะฉะนั้นนี่เหมือนกัน ท่านฮุซัยอิบนุอับดุลเราะห์มานก็เลยบอกฉันก็มีหะดีษไงเป็นหะดีษของท่านชะบีเล่าให้ฟังว่ากอละวะ มาฮัดดะซะกุมนะครับซะอีดก็เลยถามต่อไปว่าอ้าวแล้วเขาบอกอะไรคุณมา ฮัดดะซะนาอันบุไรดะตบนุฮุซัยบนะครับท่านฮุซัยน์ก็บอกว่าเป็นหะดีษที่ท่านชะบีเล่ามาแล้วก็เล่ามาว่ารายหะดีษเนี้ยรายงานมาจากบุไรดะห์อิบนุลฮุซัยบท่านพี่น้องครับสังเกตให้ดี มีการอ้างอิงถึงคนที่เล่ามา อันเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในกระบวนการวิชาอัลหะดีษ ที่เรียกว่าอุซูลุลหะดีษหรือมุสตะละฮุลหะดีษนะครับอิสนาดหรือสนัด ท่านพี่น้องอาจจะคุ้นเคยนะครับท่านพี่น้องที่ติดตามการบรรยายของนักวิชาการของบรรดาผู้รู้เนี่ยหลายต่อหลายท่านหลายต่อหลายท่านพอเวลาพูดถึงอิสนาดหรือสนัด นะครับนี่คือเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นของ อุมมะห์นี้เลย เป็นจุดเด่นของอุมมะห์นี้เลย อุมมะห์ก่อนๆนะครับอุมมะห์ก่อนๆไม่ว่าจะเป็นของท่านนบีมูซาหรือท่านนบีอีซาก็แล้วแต่นะครับจะมีการบันทึกมีการเล่าเหมือนกันละเหมือนวิธีการของเราเนี่ยแหละ ว่า สมัยที่ท่านนบีมูซายังมีชีวิตอยู่ท่านนบีมูซาบอกว่าอย่างนั้นบอกว่าอย่างนี้นบีอีซาบอกว่าอย่างนั้นบอกว่าอย่างนี้นบีท่านนั้นว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้แต่คนที่เล่า ไม่ได้อยู่ในช่วงยุคของนบีอีซา แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาเห็นเขาทันท่านนบีอีซาพูดไว้จริงแต่ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เป็นมีซะห์เลยนะฮะบอกได้เลยว่าเป็นมีซะห์เป็นข้อเด่น แล้วก็อาจจะเป็น ข้อเด่นที่มีอยู่ในเฉพาะอุมมะห์นี้ด้วยซ้ำนะครับทุกหะดีษที่มีการอ้างอิงกลับไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนื่องจากว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเสียชีวิตไป ถ้านับจากสมัยเราก็ 1,400 กว่าปีแล้วนะครับ 1,400 กว่าปีถามว่าระยะเวลา 1,400 กว่าปีเนี่ยเราไม่ได้ยินจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอน อันที่สองเราอันที่หนึ่งเราไม่ได้ยินจากท่านรอซูลแน่นอนอันที่สองและสิ่งที่มาถึงเราเนี่ยท่านรอซูลไม่ได้เขียนด้วยกับมือแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าไอ้สิ่งที่เราได้กำลังอ่านอยู่เนี่ย มันเป็นคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงมันเป็นข้อตัดสินที่มาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริง นะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการหะดีษจึงมีการ สืบสายรายงานคำว่าสืบสายรายงานก็คือ จากผู้พูดที่อยู่ปัจจุบันนี้อย่างผมเนี่ยใครเล่าให้ผมฟังผมต้องบอกให้ได้ นะครับและนอกจากนั้นคนที่บอกให้กับคนที่บอกให้ผมฟังก็คือผมเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สองบอกให้ผมฟังเบอร์สองได้มาจากใครเบอร์สองได้มาจากเบอร์สามเบอร์สามได้มาจากเบอร์สี่สี่สี่ได้จากห้าห้าได้จากหกหกจากเจ็ดเจ็ดเรื่อยไปจนกว่าจะถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องคิดว่าต้องใช้คนกี่ชั้นฮะ กี่รุ่น นะครับระยะเวลาใน100ปีเนี่ย นะครับจะมีคนอยู่ประมาณสัก3รุ่น2รุ่นถึง3รุ่นท่านพี่น้องลองคิดดูแล้วกันท่านพี่น้องเกิดมาเนี่ย ถ้าท่านพี่น้องอยู่จนกระทั่งถึง100ปีเนี่ย พอทันทีที่ท่านพี่น้องครบอายุ100ปี คนที่อยู่ในช่วงเดียวกับท่าน ก็คือเพื่อนๆของท่านหลังจากนั้นก็จะเป็นรุ่นลูกของท่านแล้วก็เป็นรุ่นหลานแล้วก็รุ่นเหลน ถ้าในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีถึง3ถึง4รุ่นด้วยซ้ำ เหมือนกันครับกระบวนการสายรายงานสืบทอด คำบอกเล่าของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้วิธีการแบบนี้แต่ที่สำคัญก็คือ คนที่เล่าจะต้องบอกให้ได้ว่า ฉันได้ยินมาจากใคร และคนนั้นได้ยินมาจากใครคนนั้นได้ยินมาจากใครแล้วแต่ละคนเนี่ยมีคุณสมบัติที่น่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน นะครับท่านพี่น้องวิชาอุลูมุลหะดีษมุสตะละฮุลหะดีษเป็นเรื่องที่มีความยากมีความซับซ้อนฮะ เพราะเท่ากับว่าท่านพี่น้องนั้นจะต้องศึกษาแค่หะดีษแค่หนึ่งบทนะท่านพี่น้องจะต้องศึกษาจากตัวของท่านพี่น้องเนี่ยของตัวผู้เรียนเนี่ยเรื่อยย้อนลงเรื่อยย้อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง ตัวท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแต่ในปัจจุบันนี้อาจจะง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่า ทันทีที่มีการบันทึกหะดีษนะครับทันทีที่มีการบันทึกหะดีษก็คือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเนี่ย ก็เราก็อาจจะไม่ต้องเขาเรียกว่าอ้างอิงนะครับเพราะว่าทุกอย่างจะถูกจดบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วว่าได้มาจากใครได้มาจากใครได้มาจากใครและแต่ละคนนั้นก็เป็นบุคคลที่ยอมรับ เป็นที่ยอมรับมีคุณสมบัติเขาเรียกว่าซิกอนะครับมีคุณสมบัติมากพอมีความ น่าเชื่อถือมากพอที่จะจัดให้ได้ว่าคนคนนี้ไม่พูดโกหกแน่นอนคนคนนี้มีความจำดีแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านพี่น้องที่บอกว่าซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมเนี่ย ท่านพี่น้องรู้ไหมฮะจริงๆแล้วท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ย นะครับได้บันทึกรวบรวมหะดีษไว้ในซอฮีฮ์ของท่าน ที่บอกว่ามีประมาณสัก 7,000 กว่าหะดีษ นะครับ 7,000 กว่าหะดีษแต่ท่านพี่น้องรู้ไหมฮะจริงๆแล้วท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ย ท่องหะดีษไว้ได้ทั้งหมดนะครับ 300,000 กว่าหะดีษนะครับ พร้อมสายรายงานนะฮะท่านพี่น้องไอ้ท่องตัวบทหะดีษเนี่ยยังง่ายนะครับยังง่ายแต่สายรายงานเนี่ยท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ยเสียชีวิตปีที่200 กว่า นะครับ200กว่าๆท่านพี่น้องคิดดูซิว่า200กว่าๆย้อนกลับไปหาท่านนบีเนี่ยต้องใช้ คนรายงานกี่รุ่น แล้วแต่ละรุ่นเนี่ยต้องจำให้ได้ว่ารายงานมาจากใคร บางครั้งนะครับบางครั้งบางหะดีษเนี่ยรายงานมาสองสาย ท่านพี่น้องอาจจะงงอยู่แล้วรายงานสองสายแปลว่าอะไรก็คือมีคนสองคนเล่าให้อิหม่ามบุคอรีฟังท่านอิหม่ามบุคอรีได้รับหะดีษบทนี้มาจากครูของท่านสองสาย แล้วทั้งสองสายก็ได้รับงานมาจากรับรายงานมาจากสายของตัวเองเพราะฉะนั้นหลายต่อหลายครั้งเนี่ย ท่านพี่น้องคิดว่าถ้าท่านพี่น้องมีหะดีษอยู่สัก300,000หะดีษไม่ต้อง300,000นะฮะท่านพี่น้องมีอยู่สัก100เดียวเนี่ย ท่านพี่น้องจะจำได้ทั้งหมดไหมนอกจากตัวบท สายรายงานคือเรื่องที่ยากที่สุดแต่ปรากฏว่าทั้ง 300,000 หะดีษเนี่ยท่านอิหม่ามบุคอรีคัดออกมาที่ท่านบอกว่าซอฮีฮ์ ค่อนข้างมากค่อนข้างมั่นใจได้มากว่า เป็นคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงเนี่ยแค่ 7,000 กว่าหะดีษ และอีกที่เหลือไปไหนครับท่านพี่น้อง ที่เหลือนั่นไม่ได้หมายความว่าอิหม่ามบุคอรีจะตัดสินว่าไม่ใช่ซอฮีฮ์ แต่ว่า บางทีอาจจะเป็นหะดีษที่ซ้ำกันนะครับพอเวลาเป็นหะดีษที่ซ้ำกันท่านก็จะเลือกสายที่ท่านมั่นใจที่สุดมาใส่เอาไว้ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างยากนะครับเป็นเรื่องราวที่ท่านพี่น้องที่ถ้าไม่เคยศึกษาเนี่ยจะสับสนว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องไปเรียนสายรายงานหะดีษ เพราะการบันทึกหะดีษไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่นะฮะท่านรอซูลห้ามบันทึกส่วนที่เป็นหะดีษ ในสมัยที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยวะฮีที่มาหาท่านเนี่ยจะมีอยู่2อย่างก็คืออัลกุรอานกับหะดีษ อัลกุรอานก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานคำนี้ลงมาให้กับท่านญิบรีลและญิบรีลก็นำมาบอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็นำมาเผยแพร่กับบรรดาซอฮาบะห์คำนั้นเลยคำต่อคำเลยพูดง่ายๆคำต่อคำ อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดอัลลอฮฺประทานให้ญิบรีลญิบรีลก็มาบอกท่านนบีมุฮัมมัดอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดท่านนบีมุฮัมมัดก็เอาอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดเนี่ย ไปสอนให้ซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ก็ไปบอกต่อๆกันไปซึ่งอันนี้เรียกว่าอัลกุรอาน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอนุญาตให้ซอฮาบะห์บันทึกกุรอานเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ยังไม่ได้รวมนะฮะ แล้วคนก็บันทึกเอาไว้ใครได้ยินท่อนนี้ก็บันทึกเอาไว้นะครับ แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานวะฮีลงมา โดยที่ ไม่ได้ผ่านทางจิบรีล หลายต่อหลายครั้งที่วะฮีนะครับลงมา ท่านรอซูล กำลังนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเหงื่อตกเหงื่อออกตัวสั่น นะครับ หลังจากนั้นก็จะบอกว่าอัลลอฮ์มีวะฮีลงมานะเรื่องนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็นหะดีษแต่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันแต่ไม่ได้ผ่านทางท่านจิบรีล อันนี้เรียกว่าเป็นหะดีษในส่วนตรงนี้ในส่วนที่เป็นหะดีษเนี่ยท่านรอซูลห้ามไม่ให้บรรดาซอฮาบะห์บันทึก เพราะอันนี้เป็นวะฮีที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำของตัวเอง ไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะฮะแต่ว่าใช้คำแต่งประโยคขึ้นมาเองว่าอัลลอฮ์บอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ โดยได้เนื้อหามาสรุปเอาเนื้อหาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแล้วก็ใช้คำพูดของตัวเองแต่ในขณะที่กุรอานคำลงมาแบบนี้เลยประโยคลงมาแบบนี้เลยคำต่อคำพยางค์ต่อพยางค์อักษรต่ออักษร เพราะฉะนั้นปรากฏว่าในสมัยของท่านรอซูลหะดีษยังไม่ได้ถูกบันทึกนะครับจนกระทั่งผ่านพ้นไป หลายสิบปี นะครับหลายสิบปีจนกระทั่งมีการบันทึกหะดีษเพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย พอเวลาเขาพูดคุยอะไรกันเนี่ยเขาจะไม่พูดเขาจะไม่ถามว่าเอ๊ะ ทำอะไรทำยังไง ทำแบบไหนเขาจะไม่ถามกันหรอกว่าทำยังไงไม่ถามหรอกว่าเอามาจากไหนเพราะเขามั่นใจกันว่า ซอฮาบะห์แต่ละคนเนี่ยย่อมจะต้องได้มาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนแต่หลัง ในช่วงปลายๆของบรรดาซอฮาบะห์ก็เกิดปัญหากันนะครับก็เกิดปัญหา นะครับจนกระทั่งท่านอิบนุอับบาสบอกว่าซัมมูลานาริจาละกุม พอเวลาใครจะเล่าอะไรเนี่ย <coughs> นะครับพอเวลาใครจะเล่าอะไรฟังอะไรขึ้นมาแล้วก็บอกว่าท่านรอซูลพูดไว้อย่างนี้ นะครับอิบนุอับบาสบอกว่าไหนบอกชื่อมาสิว่าคุณเนี่ยได้ยิน คำพูดเนี่ยมาจากใคร แล้วก็คนคนนั้นได้ยินมาจากใครแล้วสืบไปถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหม เพราะในสมัยหลังๆนะครับเริ่มมีการเขาเรียกว่าบิดเบือนจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แต่บางครั้งเนี่ยท่านอิบนุอับบาส ในสถานะที่ท่านเนี่ยเคยอยู่ร่วมชีวิตกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาได้ยินหะดีษจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาแต่บางครั้งสิ่งที่มาเข้าหูอิบนุอับบาสปรากฏเฮ้ย มันไม่คุ้นหูเลยนะ ฉันไม่เคยยินท่านรอซูลจะพูดมาในแนวนี้เลยนะเพราะฉะนั้นมีอยู่สองอย่างฮะหนึ่ง ฉันไม่ท่านรอซูลพูดจริงแต่ฉันไม่ได้ยิน หรือสอง ท่านรอซูลไม่ได้พูดเพราะฉะนั้นอิบนุอับบาสเลยต้องการที่จะ ยืนเขาเรียกว่าอะไรนะ make sure นะครับต้องการที่จะ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าเฮ้ยมันมาจากท่านรอซูลจริงๆเลย ก็เลยต้องถามว่าเอ๊ะแล้วคุณได้ยินเรื่องนี้มาจากใครมาจากใครมาจากใครเลยทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่าอิสนาดหรือว่ากระบวนการสายรายงานขึ้นมาเพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องอันเนี้ย เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่ถามว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นของอุมมะห์นี้เลยแหละว่า หะดีษที่มีมาถึงเราเนี่ย ไม่ใช่ใครจะพูดขึ้นมาก็ได้ ในกุรอานแน่นอนอินนานะฮนุนัซซัลนะซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประกันอยู่แล้วว่าพระองค์นั้นจะทรงรักษาอัลกุรอานเอาไว้เพราะฉะนั้นในกุรอานจะไม่ขาดไม่เกินเด็ดขาด นะครับแม้แต่อักษรเดียวก็จะไม่ขาดแม้แต่อักษรเดียวก็จะไม่เกินแต่ในซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ไม่ได้ประกันเอาไว้เพราะฉะนั้นนักวิชาการเลยต้องสร้างกระบวนการขึ้นมา จนกระทั่งท่านอิหม่ามบุคอรีนะครับที่พอเวลาท่านเขียน รวบรวมหะดีษที่บอกว่าที่เรียกว่าซอฮีฮุลบุคอรีเนี่ย นะครับเงื่อนไขที่ท่านวางเอาไว้จริงๆท่านไม่ได้ระบุนะฮะว่าเงื่อนไขเป็นแบบนี้ นะครับที่บอกมัตตอศละอิสนาดูฮูบิริจาละมัตตอศละอิสนาดูฮูบิริวายติอัตลินฎอบิตินอันมิสลิฮิอิลามุนตะฮัสนะดีมินกอยลิชูซูซินวะลาอิลละตินกอดิฮะ สายรายงานในสำหรับของอิหม่ามบุคอรีที่ถือว่าเป็นซอฮีฮ์ก็คือสายรายงานที่มัตตอศละอิสนาดูฮูสายรายงานจะต้องติดต่อกันหมายความว่าชั้นที่1ถึง2 3 4 5จนกระทั่งถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะต้องติดต่อกันจะมา1แล้วโดดไป3ไม่ได้ บิริวายติอัดลิน โดยสายรายงานนั้นจะต้องเป็นสายรายงานที่สืบทอดมาโดย นักรายงานที่มีคุณสมบัติมีความอาดาละ อัดลินดอบิตินที่มีความจำดี อันมิสลีฮี คนคนนี้จะต้องเป็นอัดแล้วก็จะเป็นดอบิตเป็นคนที่มีคุณสมบัติเป็นคนที่ไม่พูดโกหกเป็นคนที่มีความจำดีแล้วจะต้องสืบสายรายงานหรือว่าจะต้องได้ยินมาจากคนอีกคนหนึ่งที่มีลักษณะเช่นเดียวกันในชั้นต่อไปชั้นต่อไปชั้นต่อไปอิลามุนตะฮัตนะดีจนกระทั่งถึงปลายสายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินกอยริสุชูซูซินโดยที่ไม่มีลักษณะของตัวบทหะดีษเนี่ยจะต้องไม่มีลักษณะของความเขาเรียกว่าชูซู แตกเขาเรียกว่าแปลกแตกแขนงออกไปแปลกแตกแยกไม่เหมือนคนอื่นเขาชาร์จไม่ใช่วะลาอิลละตินกอดีฮะหรือว่ามีเหตุผลที่ไม่น่ารับฟัง นะครับท่านพี่น้อง อันเนี้ยท่านอิหม่ามบุคอรีไม่ได้เขียนเอาไว้แต่ท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีนะครับฟัตุลบารีซึ่งอธิบายซอฮีฮ์บุคอรีได้ระบุว่าพอเวลาไปตรวจสอบ 7,000 หะดีษของอิหม่ามบุคอรีแล้วเนี่ยลักษณะที่เป็นแบบนี้ปรากฏอยู่ใน ทั้ง 7,000 นี้เลยอ้าวนะครับท่านพี่น้องแหมปรากฏว่า ตอนนี้ได้ไปประเด็นเดียวเอง นะครับเรื่องสายรายงานแต่ท่านพี่น้องครับมันมีความจำเป็นนะฮะเพราะนี่คือจุดเด่นของศาสนาเรานะครับอ้าวสำหรับวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม